สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ Kongsin Channel นะครับเราจะมา ทำการนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับหม้อน้ำนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเรา ตรวจสอบแล้วว่าแอร์มันไม่เย็นนะครับแอร์มันไม่เย็นเราก็เลยต้องเปลี่ยนลองเปลี่ยนพัดลมดูนะครับว่าแอร์จะกลับมาเย็นเหมือนเดิมไหมนะครับ โดยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เตรียมรถนะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับก็ ทีนี้นะครับมันจะมี หมุดนะครับยึดอยู่นะครับเราก็ แกะนะครับแกะออกโดยการนะครับ บีบลงไปนะครับดันลงไปแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับทำทุกตัวนะครับ ทำทุกตัวนะครับ นะครับมีอยู่หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดตัวนะครับ นี่เราก็ ดันลงไปหมดแล้วนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ เมื่อเราถอดฝาครอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะถ่าย น้ำหม้อน้ำออกนะครับโดยมันจะมันจะมีก๊อกถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอนถ่ายเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับอ่าอ่าที่ถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับจะเป็นหางจะมี หางปลาอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการถ่ายนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูครับ
ในการที่เราจะถ่ายน้ำออกนะครับ เราก็เอามือนึงเนี่ยนะครับอุดไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อุด
นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมถอดนะครับตัว กิ๊บล็อกท่อ ท่อน้ำนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ถอดออกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะดึง ออกนะครับเพื่อจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ นะครับ นี่เราก็ค่อยนะครับเมื่อได้กิ๊บออกแล้วก็ค่อย ก็ค่อยนะครับ
ระวังท่อน้ำตรงนี้แตกด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราโยกเยอะเนี่ยนะครับ
ต้อง
มีสิทธิ์ที่จะแตกเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
นะครับ ค่อยๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเมื่อเราถอดตัวบนเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีตัวล่างอีกนะครับก็เดี๋ยวเราก็ทำการถอดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก็นะครับ เอ่อเอาสายยางออกนะครับก็ค่อยนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยววางมันหักนะครับเบาๆนะครับ ครับ สายไฟถ้ามันกีดขวางเราก็ออกได้ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
มองไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้กำลังถอดนะครับ
นี่แหละตัวนี้แหละ
กิบล็อกสายไฟอยู่นะครับ
เอ้า
นี่มันชอบมีปัญหา ผมดึงดึงดึงขาดเลยอ่ะ
จริงๆมันก็บีบ หมุนหมุนล็อกตรงนี้ลงมาเนี่ย
อืม
บีบบีบอย่างเงี้ยให้มันเข้า
ครับก็ ก็ออกเรียบร้อยนะครับ กว่าจะออกก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าถอด ปลั๊กนะครับ ออกนะครับ คือตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เราก็ถอดมาเรียบร้อยนะครับ วิธีก็ไม่ยากนะครับ ให้กดนะครับ กด กดนะครับ ก็กดแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ระวังนะครับ มันจะ แตกนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เมื่อเราถอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถอดพัดลมต่อนะครับ กับมอเตอร์นะครับ ครับ อันนี้นะครับให้เราบีบตัวนี้นะครับนะครับ เห็นไหมครับ บีบตัวนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็บีบแล้วก็ค่อยๆดึงออก มันก็จะออกนะครับ ตรงนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ ข้างบนสองตัวนะครับ เราก็ต้อง แกะให้ออกนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ระวังนะครับ อย่าให้โดน แผง คอยร้อนนะครับ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือที่เราถอดเรียบร้อยนะครับ มีทั้งมอเตอร์แล้วก็พัดลมนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ จากตรงแผง คอยร้อนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าที่ผมบอกเบื้องต้นก็คือแอร์ไม่เย็น เราก็เลยต้องเปลี่ยน มอเตอร์ใหม่นะครับ เพื่อที่จะแอร์จะได้เย็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการถอดเลยครับ เดี๋ยวเราจะถอดพัดลมนะครับ เห็นไหมครับ เอามาใส่ตัวนี้นะครับ จะลองถอดเลยครับ เบอร์แปดนะครับ ก็ครับ ถ้าเราไม่ถอดแผงนี้ออกมาครับ ก็ลำบากนะครับ ต้อง ก็ถ้าเราทำเองก็ใครดูคลิปนี้อาจทำเองได้สบายเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ ผมก็มีไขควงแบบเป็นด้ามสไลด์นะครับ เดี๋ยวเราจะจะขันออกนะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะครับ แต่อันนี้เราก็ ทำคลิปให้ดูก็นี่ครับ มันจะออกง่ายนิดนึงนะครับ ก็มีทั้งสามตัวนะครับ ก็ ขันให้ครบนะครับ ก็จะออกได้ครับประมาณนี้นะครับ ครับนี่นะครับเมื่อเรา คลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เราก็จะยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับมอเตอร์นะครับ เจ้าตัวปัญหาที่ว่าเราต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า มันทำให้พัดลม ไม่มาหมุนหมุนช้านะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะครับอันนี้คือตัวใหม่อันนี้คือตัวเก่านะครับเหตุผลที่จะเปลี่ยนก็คือนะครับ อ่ามันจะ มันจะคอนนะครับ นะครับมันจะมีเสียงดัง แก้ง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 อยู่นะครับอันนี้ผมโยกโยกและสัมผัสได้นะครับส่วนตัวใหม่นี้นะครับ ไม่มีคอนแน่นอนครับเพราะซื้อมาใหม่นะครับก็ราคาก็ตามท้องตลาดก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับนี่ของแท้นะครับ ครับเอามอเตอร์ใหม่นะครับใส่เข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีรูให้ตรงกันนะครับ ตัวปลั๊กให้ให้มันจะมีช่องให้อยู่ให้ใส่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ขันน็อตให้ให้แน่นนะครับ แล้วก็มือก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราใส่พัดลมนะครับเห็นไหมครับจะมี มันจะมีร่องอยู่นะครับให้ใส่ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ ขันน็อตให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเรามานะครับมาประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ พยายามนะครับ ระมัดระวังนะครับอย่าให้มันโดน หม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะ ทำให้เกิดหม้อน้ำเกิดเขาเรียกว่าแผง แผงคอยร้อนเกิด ชำรุดได้นะครับอย่าให้มันขูดนะครับ
ผมเสียบอ่าให้มันดังเป๊ะ
นี่นะครับเมื่อ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับที่เราถอดมาครั้งแรกเห็นเห็นไหมครับทีนี้เราก็เอากลับเข้าที่เดิมนะครับมันจะมีตัวบนแล้วก็ตัวบนสองตัวตัวล่างสองตัวนะครับตัวนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับแน่นเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะประกอบชุดสายไฟ ชุด ท่อสายหม้อน้ำนะครับ
ใส่ใส่ปลั๊กก่อนนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราใส่ปลั๊กไฟก่อนนะครับ
ใส่เข้าที่เดิมเลยครับ
นะครับเดี๋ยวเรา
ใส่ปลั๊กไฟไปแล้วนะครับ
นะครับ
หลังจากนั้นก็ใส่กิ๊บล็อกต่างๆที่เราถอดออกมาให้เรียบร้อยนะครับ
ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาประกอบนะครับท่อหม้อน้ำใส่นะครับแล้วก็เอาจระบีทานะครับเพื่อที่จะให้มัน เข้าได้ง่ายนะครับ นะครับพยายามเบาๆนะครับ ให้มันเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็ ใส่กิ๊บล็อกเข้าที่เดิมนะครับ
ช่างโตต้า พี เอส
ครับก็นะครับ อันนี้เราก็ กำลังนะครับ ใส่ให้ที่เดิมนะครับเพื่อความ แน่นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืม อ่า หางปลานะครับอ่า ขันนะครับ อ่าหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ
ขันพอตึงมือพอนะครับไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวจะแตกเพราะมันเป็นพลาสติก เข้ายากอยู่นี่
นี่นะครับ ก็ต้องล็อกกิ๊บนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับตอนนี้ก็ต้องเติมน้ำหล่อเย็นนะครับอันนี้คือน้ำหล่อเย็นของโตโยต้านะครับแท้เลยนะครับที่ ได้ซื้อมานะครับก็ เพื่อรถของเรานะครับเราก็ต้องย่อมใช้ของที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ เติมนะครับครับตอนนี้เราก็สตาร์ทรถนะครับเพื่อให้วาล์วน้ำมันเปิดนะครับ นะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำไปแล้วนะครับเราก็ เพิ่มมันลดแล้วก็เติมใหม่รอบนึงนะครับ นะครับ ตอนนี้เราตัดนะครับเพื่อ
เหมือนกันพี่อันนี้ก็เป็น ได้พี่
ครับ หลังจากที่เรานะครับ ประกอบเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเติมน้ำน้ำอ่าเติมน้ำหล่อเย็นแล้วนะครับทีนี้เราก็ดูนะครับ
หนึ่ง เอ็น แซด หรือเปล่าตัวเนี้ย
ตัวนี้นะครับ
ให้หนึ่ง เอ็นไอ
เมื่อเราปิดแอร์นะครับและเราดูพัดลม
หนึ่งเอ็น เนี่ยเหรอ
ให้ความร้อนนะครับมันถ้ามันถึงความร้อนนะครับพัดลมก็ จะติดนะครับ step หนึ่งนะครับต่อไปนะครับเมื่อติดแล้วเราก็เปิดนะครับเปิดอ่าเปิดแอร์แล้วก็เปิดน้ำยาแอร์นะครับดูพัดลม ดู step สองนะครับก็โอเคครับก็ติดนะครับติดปกตินะครับตอนนี้แอร์ก็ถือว่า เย็น นะครับเย็นกว่าเก่าเยอะนะครับเพราะว่าของเก่ามีแต่ลมนะครับ ซึ่งเติมยาแอร์แล้วก็ยังไม่ อ่า ยัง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 ไม่เย็นครับแต่ตอนนี้แอร์เย็นแล้วนะครับก็คือเราแก้ปัญหาก็คือว่า อ่าเปลี่ยนมอเตอร์นะครับพัดลมแอร์ ไอ้มอเตอร์พัดลมนะครับของหม้อน้ำนะครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราอยากให้เย็นกว่านี้อีกเราก็ต้องไปล้างนะครับล้างระบบแอร์อีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ Kongsin Channel ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ